ตอนที่ข่าวทำบุญวันเกิดนะครับของไบรท์นะครับ เอ เอฟ เก้า นี่เขาก็มีคู่จิ้นของเขาเนสไบรท์เนสอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เนี่ยเขามีการทำบุญครบวันเกิดครับ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปี เดี๋ยววันนี้เราไปดูภาพบรรยากาศกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับของศิลปินหนุ่มสุดทะเล้นนะครับแห่งบ้าน เอ เอฟ นะครับอย่าง ไบรท์ เอ เอฟ เก้า ครับที่วันนี้ก็ถือฤกษ์ดีก่อนวันคล้ายวันเกิด หนึ่ง มีนาคม ก็มีการทำบุญวันเกิดนะครับครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี ในครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวก็เลยถือโอกาสชวนแฟนคลับมาร่วมทำบุญเลี้ยงอาหารน้องๆ ที่สถานสงเคราะห์เด็กชายนะครับบ้านมหาเมฆนอกจากจะมีการแจกของให้กับน้องๆแล้วนะครับก็ยังขนกิจกรรมมากมายมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยครับซึ่งในวันนี้ก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยยิ้มแก้มปริตลอดทั้งวันเลยครับ
วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะครับผมก็มา มาทำกิจกรรมกับน้องๆนะครับ ที่บ้านมหาเมฆ ก็รู้สึกดีใจนะครับผมแล้วก็สดชื่นสดสดใส ทุกๆคนเลยแฟนคลับทุกๆคนเลยก็หน้าตานี่แบบว่าเบิกบานมากนะครับผมได้ได้มาทำบุญกับน้องๆ แล้วก็พร้อมไบร์ทด้วยนะวันนี้ก็ยาวกันไปถึงตอนเย็นเลยครับผมก็ตั้งแต่ออกมาจากบ้าน เอ เอฟ นะครับผมก็วันเกิดก็จะทำบุญอย่างนี้นะครับผม เสริมสร้างเสริมสร้างสิ่งดีๆ ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ รู้สึกว่าวันเกิดทั้งทีก็อยากทำสิ่งดีๆ ครับผมให้ ให้กับ เด็กน้อยเด็กทุกคนที่แบบด้อยโอกาสอาจจะด้อยโอกาสหรืออะไรอย่างนี้เราก็ นำสิ่งของที่เขาน่าจะได้ได้ใช้ทุกๆวันอย่างนี้เอามาบริจาคให้น้องๆเขาครับ
เป็นว่าให้แล้วได้ได้รับบ้างหรือยัง
ก็ได้รับบางส่วนแล้วครับผมแต่ว่า ผมใส่เขาน่าจะมาให้กันวันนี้มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เนทมีให้อะไรไหม
เนทเหรอ เนทก็ ก็มีมีบะมีแล้วมีแล้วครับ ก็เป็น เป็นของที่ต้องใช้บ่อย เป็นของที่ต้องใช้บ่อยครับ
พอถามถึงผลงานตอนนี้ไบรท์ก็เผยว่าขอพักจากการร้องเพลงสักพักค่ะ เพราะเจ้าตัวเนี่ยรับงานแสดงภาพยนตร์ไว้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่จะได้เล่นซะด้วย
ก็ถ่ายทำอยู่ครับผมตอนนี้เรื่อง สามร้อยหกสิบเจ็ด วัน Him and Her นะครับก็ถ่ายทำที่เชียงใหม่กับเชียงรายทั้งเรื่องเลยครับผมก็ ฝากติดตามด้วยละกันนะตอนนี้ถ่ายทำไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นไปยาวจนจบเลยเป็นเรื่องแรกด้วยครับขอคำปรึกษาจากอาจารย์บ้างแล้วก็เขาก็มีเวิร์กช็อปด้วยเราก็ตั้งใจอ่านบทจำบทให้ให้ดีที่สุดจะได้ไม่ไม่ take เยอะอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆเนาะทำบุญ
ใช่ค่ะ
มั่นใจเลยว่าแฟนคลับคงจะถามหาว่าเฮ้ยน้องเนสไปไหนเนี่ยเพราะว่าสองคนนี้เขาไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดเลย
อืม คู่จงคู่จินอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ แฟนคลับก็ดีใจเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ
อืมตอน